สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นคามสตูดิโอหลายคำถามหลายคำตอบอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ มีคำถามคำถามหนึ่งถามมาบอกว่าพี่ครับ ลบเพื่อนออกได้ไหม ลบเพื่อนหมายถึงว่าลบเพื่อนใน Facebook เนี่ยหรือในโปรไฟล์ นะครับ ที่ไม่มีการเคลื่อนไหว ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ อย่างเช่นเราลงวิดีโอทั้งคลิปสั้นคลิปยาว นะครับ คลิปเรียวหรือรูปต่างๆ สังเกตไหมเพื่อนๆ พอเราลงไป ไม่มีคนกดไลค์ ไม่มีคนดู สังเกตเคยเป็นไหม ทำไมถึงเป็น ใครที่มี Facebook ส่วนตัวนะนะครับ และเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์หรือเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพเพื่อเปิดสร้างรายได้นะครับ ต้องฟังนะนะครับ เอาละผม ลอง ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ เพื่อนเพื่อนใน Facebook นะเพื่อนใน Facebook ส่วนตัวเนี่ยเขาก็ตั้งตั้งตั้งกำหนดไว้ก็คือไม่เกินเพื่อนเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน ถูกต้องไหมครับ ไม่เปิดไม่เกิน ห้าพัน บางคนก็เพิ่มเพื่อนไปเลย ห้าพัน ห้าพัน เต็มลิมิตเลย แล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพ พอเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพจากเพื่อนก็กลายเป็นผู้ติดตาม ถูกต้องไหมครับ อ่า จากเพื่อนก็กลายเป็นผู้ติดตาม ลิมิตเพื่อนก็ ห้าพัน คนอยู่แล้ว หมายถึงว่า Facebook นะ พอมาเปลี่ยนโหมดมืออาชีพจากเพื่อน ห้าพัน ก็เป็นผู้ติดตาม ห้าพัน ประมาณนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ บางเพื่อนก็มีเพื่อนอยู่ สามพัน แต่มีเพื่อนสนิทจริงๆคือ สี่ห้าร้อย กว่าคนเนี่ย เนี่ยเราเราเนี่ยจะรู้ดี พอเรามาเปลี่ยนโหมดมืออาชีพเนี่ยนะครับ เราก็ลงวิดีโอไปไม่ว่าคลิปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ พอลงไปสักพักนี่มันทำไม อ่าทำไมไม่มีคนดู นะครับ รวมถึงทั้งคลิปเรียวที่คลิปยาวเหมือนกัน รูปภาพก็เหมือนกันทำไมไม่มีคนดู ถ้าพอถ้าพอพอเราพูดถึงแบบนี้นะครับ เอาหลักๆเลยแหละครับ ในระบบของ Facebook เนี่ย ในกฎของ Facebook ก็คือนะครับ ถ้าเราไปกดติดตามแบบนี้ กดติดตามหรือเพิ่มเพื่อนนะ อ่า เพิ่มเพื่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย หรือโดยไม่ใช่ คนรู้จัก เอาง่ายๆคือโดยไม่ใช่คนรู้จักของเราเนี่ยนะครับ Facebook ก็จะมองว่าเราเราไปเพิ่มเพื่อน อยากได้เพื่อนหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้ พอเรามาเพิ่มเพื่อนปุ๊บ สมมติว่า เยอะก็ได้ ห้าพัน ก็ได้ สี่พัน ก็ได้เนี่ยพอเรามาเปิดเป็นโหมดมืออาชีพนะเพื่อนคิดภาพตามผมนะ พอเรามาเปิดเป็นโหมดมืออาชีพเนี่ยนะครับ พอเราเปิดโหมดอาชีพคืออย่าลืมนะ Facebook เขาก็จะ เอ ไอ เขาก็จะตรวจจับตรวจเปลี่ยนหมดอะไรทุกอย่างคือเราเป็นสาธารณะแล้ว คำว่าสาธารณะก็คือทุกอย่างนะเพื่อนๆ ใครเห็นได้เพื่อนเห็นก็ได้ทุกคนเห็นได้หมด อ่าระบบก็จะตรวจจับตรวจสอบหมดทุกอย่าง ว่าเราทำอะไรที่ไหนนะครับ ว่าว่าเพื่อนแบบนี้นะครับ มันจะตรงกลุ่มเป้าหมายที่เราทำไหม อย่างเช่น มีเพื่อน ห้าพัน มาเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพ นะเพื่อนๆ ก็เปลี่ยนเป็นผู้ติดตามถูกต้องไหม สมมติว่าเราลงวิดีโอไปเนี่ย ลงทุกวันเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้ว ก็ยังไม่มีใครดูมีแค่ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเนี่ยปุ๊บปุ๊บก็ส่วนมากก็จะมีเพื่อนแค่เพื่อนสนิทแค่นั้นเอง อ่าและอีกประมาณ สามสี่ พันแล้วทำไมทำไมไม่มีใครดู นี่แหละครับก็เลยบอกว่า ตามหลักก็คือถามว่ากลุ่มที่เราไปเพิ่มเพื่อนไม่ใช่เพิ่มติดตามนะเพิ่มเพื่อนโดยที่ก่อนที่จะเปิดเป็นโหมดมืออาชีพเนี่ย มันมันใช่กลุ่มเป้าหมายของเราไหม นี่แหละครับคือกลุ่มเป้าหมายของเราไหม ดังนั้นแล้วความถามก็คือว่าเราจะลบเพื่อน หรือลบคนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนี้ออกได้ไหมได้ นะครับเราจะรู้ได้ไงนะเพื่อนๆเราก็เข้าไปที่ โปรไฟล์ นะครับโปรไฟล์ แล้วก็เข้าไปที่เพื่อนก็จะเห็น นะครับเพื่อนๆลองลองเข้าไปดูนะครับก็จะมีแยกเลยแยกระหว่างเพื่อน นะครับแล้วก็ผู้ติดตาม สังเกตไหมครับ ไปดูเลยเพื่อนอย่างเช่นเขาบอกว่าเอ้า บางคนทักมาหาผมว่าเอ้า ทำไมเราทำไมเราเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพแล้วทำไมเขาเพิ่มเป็นเพื่อนได้ เพิ่มมาเพิ่มมาเราต้องรับได้รับได้สิครับเพราะว่ากำหนดคือใน โปรไฟล์เนี่ย คือเพื่อนต้องครบ ห้าพัน แค่นั้นเอง นะแต่ถ้าเราปุ๊บครบ ห้าพัน แล้ว <coughs> พอคนอื่นเพิ่มมาเป็นเพื่อนเนี่ยเราก็รับไม่ได้แค่นั้นเอง ถูกต้องไหมครับดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็ไปไล่ลบ ไปไล่ลบผู้ที่ไม่ไม่มีการเคลื่อนไหวออกถามว่าลบเยอะได้ไหมก็ได้แต่ผมแนะนำคือค่อยๆลบ ค่อยๆลบเพื่อนออกที่ไม่มีการเคลื่อนไหว เพื่อนเราหรือเราน่ะจะรู้เองเราค่อยๆลบ นะครับคนไหนที่เราเพิ่ม อ่าคนไหนที่เราเพิ่มโดยที่ไม่รู้จักอันนี้แหละคือคือมัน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 ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราถูกต้องไหมเพื่อนๆก็ไล่ลบแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน นะครับแต่ละคนแต่ละคนทีนี้ก็ลองดูโอเคละก็ลองดู นะครับก็ลองก็ลงวิดีโอดูไปสักพักหนึ่ง สอง สาม สี่วันโอเคละพอเริ่มเข้า พอเริ่มเข้าที่แล้วแล้วก็ ค่อยๆไปกระจายหากลุ่มเป้าหมายเองแค่นั้นเองอย่าลืมว่าแรกๆนะแรกๆสังเกตไหมครับเพื่อนๆแรกๆใครที่เปิดโหมดมืออาชีพเนี่ยนะครับเพื่อนก็จะตามมาอยู่แล้วไงเพื่อนหมายถึงว่าเพื่อนเก่า อย่างนี้แหละ นะครับเพื่อนเก่าพอสักพักหนึ่งเราลงวิดีโอไปเผื่อ เอ ไอ เผื่อ Facebook เขาจะยืนยันตัวตนของเราเนี่ยนะครับว่าเรา เออเราทำเราจะทำอะไรอะคอนเทนต์แต่ละอย่างเนี่ย ใช่ไหมฮะเออ เผื่อพอ เอ ไอ รู้ว่าโอเคนะ ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยโอเคโอเคว่าเราโอเคเราเป็นครีเอเตอร์ใช่ไหมอ่าเราทำเกี่ยวกับคอนเทนต์กินข้าวใช่ไหมเกี่ยวกับการ ไปทำบุญอะไรประมาณนี้ นี่ครับอย่าลืมว่า เอ ไอ ก็ต้องตรวจสอบตรวจจับอีกแล้วว่า เออบุคคลนี้ทำคอนเทนต์ประเภทนี้ นี่แหละครับกว่าเขาจะ ส่งกระจายให้กับหมายถึงว่าเพื่อน หากลุ่มเป้าหมายของ มาให้เราดู หรือหากลุ่มเป้าหมาย ที่เราทำคอนเทนต์เนี่ยให้คนอื่นดู นี่แหละครับต้องเพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่าไม่ใช่ว่าเออลงวิดีโอไปทั้งๆที่มีเพื่อนทำไมเขาไม่ดูเรา ถูกต้องไหม อ่าอันนี้ต้องเข้าใจเลยว่านี่แหละ คือต้องถามเราก่อนว่า เราทำคอนเทนต์หรือเรา เราทำคอนเทนต์เนี่ยนะครับแล้วเราลงคลิปไปเนี่ยมันตรงกลุ่มเป้าหมาย นะตรงกลุ่มเป้าหมายกับเพื่อนเก่าหรือเพื่อนที่ในเฟซเก่าเนี่ยมันตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เราทำไหมนะครับแต่ถ้าไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย นะครับ เอ ไอ เขาก็ไม่เปิดให้คนในบุคคลเนี่ย ที่มีเพื่อนอยู่แล้วเนี่ย ให้เรามองเห็นถูกต้องไหมครับนอกจากเพื่อนสนิทอยู่แล้ว นี่แหละครับคือเรามีการเคลื่อนไหวของกับเพื่อนสนิทอยู่แล้วแค่นั้นเอง นะครับ แต่ถ้าแต่ถ้ายังไงถึงจะมีการเคลื่อนไหวล่ะ นะครับ เราก็ต้องไปเข้าไปดูในโปรไฟล์ของเพื่อนดู นะครับแต่ไม่ไม่อย่างนั้นก็ลบออกก็ได้แค่นั้นเอง นะครับสร้างปฏิสัมพันธ์ใหม่ในในกลุ่ม หรือใน เพื่อนในเฟซก็ได้แค่นั้นเอง นะนะครับแต่บางคนบอกว่าพี่ผมต้องลบนะ นะครับลบเพราะว่ามันไม่มีการเคลื่อนไหวจริงๆบางคนก็ อยู่ ต่างประเทศบางคนก็ไม่ใช่เพื่อน บางคนก็เพิ่มเพื่อนที่ที่ไม่รู้จักก็มีจริงๆแค่นั้นเองพอเรามาเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพนี่นะครับทุกอย่างมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเผื่อเราจะลงวิดีโอแต่ละวันแต่ละวันถูกต้องไหมครับลงว่าเราจะทำ คอนเทนต์แบบสเต็ปแบบไหนเราโอเคเป็นเป็นตัวเราใช่ไหมฮะเผื่อ เอ ไอ เขาจะตรวจสอบว่าโอเคนะเออบุคคลที่ละ ทำคอนเทนต์แบบนี้ เผื่อเขาจะส่งส่งกระจายให้ให้บุคคลหรือให้คนอื่นดูเราอีก นะครับประมาณนี้ก็แค่นี้เองเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับถามว่ามันมีผลดีไหมนะครับผลมันก็มีผลดี นะครับถามว่ามันมีข้อเสียไหมมันก็มีข้อเสียเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราจะไล่ลบ แบบไหนแค่นั้นเองถามว่ามันผิดกฎไหมมันก็ไม่ผิดกฎหรอกเพียงแต่ว่าเราค่อยๆไล่ลบแต่ละคนสองคนแค่นั้นเองนะครับเพราะ พอไล่ลบเสร็จเราก็มาเพิ่มกลุ่มเป้าหมายนะครับหรือ เอ ไอ เขาก็จะตรวจจับกลุ่มเป้าหมายของของเราที่เราทำคอนเทนต์เองไปหา คนนั้นคนนี้เองนะครับหรือเนี่ยเห็นสังเกตไหมว่าเพื่อนที่เพิ่มอัตโนมัติ ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับก็ลองดูนะเพื่อนๆก็ขอสรุปนะครับ ลบเพื่อนได้ไหมที่ไม่มีการเคลื่อนไหวก็ลบได้เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับเข้าไปที่โปรไฟล์แล้วก็ไป ไล่ดูว่ามีเพื่อนคนไหนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวที่ในโปรไฟล์ของเราที่ตั้งแต่เพื่อนที่ที่เป็น Facebook เก่าที่มีเพื่อนนะนะครับพอมาเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นผู้ติดตามแค่นั้นเองแต่ในโปรไฟล์หลักก็จะมีเพื่อนอยู่แล้วไงนะครับแค่นั้นเองเพื่อนก็ไปไล่ลบ นะครับไล่ลบออกที่ไม่มีการเคลื่อนไหว นะครับแล้วก็แค่มาเพิ่มกลุ่มเป้าหมายใหม่แค่นั้นเองนะ โอเคนะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์มากไม่น้อยหวังว่าเพื่อนๆเอาไปต่อยอดได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ